สวัสดีจ้า สวัสดี ก่อนอื่นขอแนะนำโตก่อนเด้อจ้า ข้อยชื่อนางเนาะ หรือว่าชื่อนาง อายุ 34 ปี เป็นคนลาวเนาะ ได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก็เป็นหลายปีแล้ว มาตั้งแต่อายุ 12 ปี แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มีครอบครัวแต่งงาน มีลูกสองคน แต่แยกทางกันไปแล้วกับแฟนเนาะ ก็อยากมาเล่าเหตุการณ์หลายๆ อย่างในชีวิตข้อยเนาะ เพื่อสิได้มีคนอื่นที่ได้ฟัง หรือว่าได้เห็น สิได้มีแรงบันดาลใจเนาะ ก็เป็นชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ ที่อยากเอามาให้ อยากอัดคลิปเรื่องราวของตัวเองให้คนอื่นได้ฮู้ได้ฟัง เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้อีกหลายๆ คน หรือว่าชีวิตของคนเฮามันบ่คือกัน มันก็มีทุกข์มีสุข แต่ว่าคิดว่าเฮาก็โชคดีที่สุดละ มันบ่มีสิ่งใดที่ดีไปเบิดทุกอย่าง แต่ว่าข้อยก็อยากมาเล่าเรื่องเหตุการณ์ชีวิตที่มันเกิดขึ้นในชีวิตข้อยซื่อๆ เนาะ ก็แค่คิดเล่น อยากเว้า อยากอัดคลิปให้คนอื่นได้รับรู้เนาะ ว่าตั้งแต่ข้อยใช้ชีวิตที่เกิดมาฮู้โตมาเนาะ ก็มีแต่ความเฮ็ดงานสู้ทน อดทนทำงาน เข้ามาทำงานอยู่ในกรุงเทพฯ 12 ปี อายุ 12 ปี ตั้งใจมาหาเงิน เพราะว่าครอบครัวพ่อแม่ทางบ้านก็ลำบากเนาะ เป็นลูกคนผู้ใหญ่ มีน้องอยู่สี่คนเนาะ มีกันห้าคน ข้อยเป็นเอื้อยผู้ใหญ่ ที่จริงมีอ้ายอยู่ แต่ว่าเพิ่นเสียไปแล้ว บ่เห็นกัน อ้ายเสียก่อน อ้ายได้ 2 ปี 3 ปีบ่ พ่อกับแม่ว่าเสียไป บ่เห็น ข้อยก็เลยกลายเป็นเอื้อยหมู่ เป็นคนโต พี่คนโตต้องรับผิดชอบในครอบครัว ก็ต้องเป็นเสาหลักในครอบครัว พ่อแม่ก็ตั้งความหวังไว้ที่ข้อยหลายที่สุด น้องๆ เพิ่นก็นี่อยู่ ตอนนี้ก็ต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วแหละ น้องๆ ก็ แต่ว่าอยากมาเล่าตั้งแต่ชีวิตข้อยตั้งแต่อายุ 12 ปีเนาะ จิตเริ่มต้นแต่กี้เฮือนก็บ่มีอยู่ อยู่กระตูบ ตั้งแต่น้อยๆ นอนนำพ่อนำแม่ ข้าวก็อึดกิน แม่ได้ไปขอข้าว แล้วก็ เฮ็ดนาก็นาน้ำท่วมก็อึดข้าวอึดน้ำ ก็แม่ก็ได้ไปขอข้าว ไปหาเห็ด ไปหาแหย่ไข่มดแดงได้ไปนำแม่เนาะ หาแหย่ไข่มดแดง ไปแลกข้าวขอข้าวกิน ในบ้าน อันนี้ก็คิดลิตนแม่เนาะ คิดลิตนแม่ลิตนพ่อ เราคือมาทุกข์มายากแท้ บัดนี้แต่ว่าก็โชคดีอยู่มีอาน้องของพ่อเนาะ เพิ่นได้มากรุงเทพเพิ่นก็เป็นสาวเลาก็ได้ส่งเงินส่งหยังให้ปู่ละ แต่ว่าโชคดีเลาก็เห็นว่าครอบครัวอ้ายลำบาก บัดนี้ก็เลยคิดเห็นข้อย ข้อยตอนนั้นข้อยเรียนอยู่ ป.5 ม.1 ขึ้น ม.1 แล้วก็ ม.1 ประมาณกลางปีเนาะ ข้อยเลยตัดสินใจออกจากโรงเรียนเลย ปู่เสียนะเลาเลยขึ้นไปอาของข้อยนะ เลาเลยขึ้นเมือบ้าน ก็เลยได้มาได้ตัดสินใจมานำเลา มาสู้ชีวิตตั้งแต่อายุ12 ปี ทำงาน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาส่งไปให้พ่อแม่เบิด ให้ครอบครัวเบิด ให้พ่อแม่ทางบ้าน แต่ว่ามาแรกๆปีแรกคิดว่าสิอยู่บ่ได้เลยในประเทศไทย คิดว่าโอ้คิดฮอดบ้านเนาะบ่เคยจากพ่อจากแม่มาไห้ซุมื้อ เป็นคนแบบว่าคิด เพิ่นเอิ้นเอาหยังให้กินก็บ่ค่อยกินเนาะ สิคิดว่าคิดฮอดพ่อฮอดแม่กูคือได้กินดีแท้ บัดพ่อแม่ทางบ้านน่ะกินอิหยังก็บ่ได้กินดีแบบนี้ ก็เลยบ่กินบ่กล้ากิน สิคิดจั่งซั้นตั้งแต่น้อยน้อยตั้งแต่ข้อยอันนั้นความคิดของข้อยเป็นจั่งซั้น จนเฮ็ดงานก็เก็บเงินอยู่ได้ปีหนึ่งกลับเมือ เมือว่าสิบ่มาอีกแล้วประเทศไทยนี่ คิดฮอดพ่อฮอดแม่เนาะ พอเมือแล้วก็ยังพ่อแม่ก็ยังลำบากชีวิตก็ยังบ่ดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจได้กลับมาประเทศไทยอีก บัดนี้มาอยู่ได้3 ปี 4 ปีจั่งได้เมือบ้านบัดนี้ ก็ตั้งใจเก็บเงินให้พ่อส่งให้พ่อให้แม่เฮ็ดเรือนเนาะ ก็ตั้งใจคิดจุดเริ่มต้นคืออยากได้เรือน อยากได้น้ำก๊อกบ้านเราน่ะเนาะ ไปคิดเห็นว่าเจ้าของน่ะแต่กี้น่ะน้อยน้อยไปหา แต่กี้สมัยในบ้านหมู่บ้านก็ประมาณ30หลังคาเรือน สิมีสองก๊อกน้ำเขาเจ้าทั่งอยู่น่ะก็ไปเอาไปสูบนำเขาเจ้าเบิดในหมู่บ้านน่ะสิไปสูบกินก๊อกเขาเจ้านั่น เขาเจ้าก็จะบางเจ้าเจ้าหนึ่งเขาเจ้าก็สิหวงแหน่เนาะ บางเทื่อเขาเจ้าก็บ่หวงบางเทื่อก็หวง <laughs> มันก็แล้วแต่อารมณ์คนอยู่นำกันนั่นน่ะ อันนี้เราก็คิดว่าเออมาแล้วก็เลยตั้งใจอยากได้น้ำบาดาล อยากได้น้ำก๊อกเป็นของเจ้าของ ก็ตั้งใจเก็บเงินส่งให้พ่อเฮ็ดน้ำ ตอนแรกก็ทั่งน้ำเป็นของเจ้าของแล้วก็เก็บเงินส่งไปให้เพิ่นเฮ็ดเรือน ตอนนี้ก็ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แต่ว่าก็เรือนก็บ่แล้วดอกพี่น้อง ก็ยังดีว่าที่ได้เฮ็ดเรือน ข้อยก็ยังว่าเป็นผลสำเร็จแหน่อยู่ ว่าข้อยก็ได้เป็นจุดเริ่มต้น ได้พ่อแม่ก็ได้ว่า ได้ย้อนเจ้านี่ล่ะ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานก็ได้ว่า แต่ว่าก็มีน้องนุ่งหลายๆ คนก็ซ่อยอยู่ น้องก็ใหญ่ขึ้นมาแหน่ บางคนผู้ติดๆ ก็ได้มาเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็ซ่อยแหน่อยู่ ก็ซ่อยก็ดีขึ้น บัดนี้พอมีความฮัก มีความฮักตั้งแต่อายุ15 ปี เริ่มมีความฮัก คบกัน 7-8 ปี ก็ยังบ่ได้สมหวังเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อคู่ <laughs> ฮักปานใด คันบ่แม่นเนื้อคู่ก็บ่ได้กันอีหลี <laughs> เชื่อคำผู้เฒ่าเพิ่นเว้าอีหลี แต่กี้บ่เชื่อ ฮักกัน ฮักที่สุด พอผลสุดท้าย คือละครเรื่องหนึ่ง คบกัน 7-8 ปี เชื่อบ่ บ่ได้ บ่มีหยังกัน แล้วก็บ่ได้ ข้อยเป็นคนที่หัวโบราณที่สุด จับมือข้อยยังบ่ให้จับเนาะ จนว่า คิดว่า แต่ว่าคบกันกับเขานะ คิดว่า ความผูกพันอิหยังให้เว้าอิหยังปรึกษากันได้เบิด คือคนอันแบบว่าสนิทกัน สนิทติดเชื้อกัน เชื่อใจ พอผลสุดท้ายก็ มันก็มีเรื่องเป็นไป เขาบ่มาขอบ่มาหยัง ก็คือได้เลิกกันไปเนาะ โอ้ เรื่องความฮักข้อยน่ะส่ำละครเรื่องหนึ่ง เว้าปานใดก็บ่จบ มันหลายเรื่อง แต่ข้อยบ่อยากเว้า ข้อยเว้ารวมๆ เอา คันมีคลิปหน้าบางเทื่อข้อยจั่งสิมาเว้าให้ฟังเนาะ เรื่องความฮักของข้อย มื้อนี้ขอพอเท่านี้ก่อนเด้อ ขอขอบคุณทุกๆ คนที่ได้เข้ามาเบิ่งมาฟังซะ แล้วก็ให้เวลารับฟังในคลิปของข้อยที่นี่ ขอขอบใจหลายๆ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนที่มาสู้งาน ขายแรงงานในประเทศไทย แล้วก็ทุกๆ ประเทศ หรือว่าอยู่ไสที่ได้เห็นคลิปข้อย ก็ขอให้ทุกคนมีแรงใจ มีกำลังใจสู้ๆ กัน ที่คนที่อยู่ต่างแดนคือกัน ขอให้ทุกๆ คนมุ่งมั่นในความดี เฮ็ดแต่สิ่งดีๆ ในทุกๆ มื้อ ตั้งใจ สิ่งที่เฮาคิดไว้จะให้เป็นผลสำเร็จ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า